สวัสดี ตื่นเช้าขึ้นมามีคนสวัสดีนี่ก็ชื่นใจ ดูถึงตัวของเราเอง ชราภาพลงแล้ว และก็ มีโรคภัยเบียดเบียนบ้าง ถ้ามีใครมาสวัสดีสักคำเดียวเท่านั้น มันก็หายโรคไปได้ ทีนี้ถ้าหากว่า ชราภาพ ไม่มีใคร มีใครมาก็มีแต่เออ อะ นี่แย่แล้วแย่แล้ว ในที่สุดจิตใจก็แย่ตามไปด้วยมันก็ไม่ชื่นบาน ทีนี้ความชื่นบานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ จากความ สงบจิตอีกทางหนึ่งเรียกว่าสมาธิ ที่หลวงพ่อได้แนะนำสมาธิมานี่ต้องการความชื่นบาน เมื่อ เพื่อนมิตร หรือว่าคู่ครอง หรือว่าลูกหลาน เมื่อแลเห็นกัน ต่างก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างนี้ชื่อว่าชื่นบาน ธรรมะใดๆที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้เราได้ทำแล้ว เป็นต้นว่าตักบาตรตอนเช้าบ้าง หรือ ถวายอาหารบิณฑบาตตาม ความสามารถที่เราจะทำได้ ก็ทำให้เราชื่นบาน การทำให้เราชื่นบานนั้นเป็นการต่ออายุ ถ้าหากว่า มีแต่ความเศร้าโศกมันเป็นการตัดทอน เรียกว่าตัดทอนอายุ อายุของคนเรานี้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่า มันเป็นของ อยู่ หาได้ยาก ของหาได้ยากมีอยู่ สี่ประการ มีอยู่สี่ประการ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การมาเกิดเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากนัก ใครๆก็นึกว่าการเกิดมันง่าย ไม่ใช่ง่าย กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ ต้อง มีคุณธรรม เหมือนอย่างเราจะไปเป็นเทวดาอย่างเนี้ยเราต้องมีคุณธรรม มนุษย์ก็เรียกว่าเรียกว่าต้องมีมนุษยธรรม ถ้าไม่มีมนุษยธรรมก็ต้องไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ อันนั้นก็แย่แล้วไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่ว่ามีมนุษยธรรมก็เกิดมาเป็นคนขึ้นมาได้ เมื่อ เมื่อเป็นคนแล้ว ไม่ใช่ ง่ายที่จะมาเป็นคนที่มานั่งแล้วคุยกันรู้เรื่อง กว่าเราจะรู้จักภาษาคน พูดกันคำไหนเป็นคำที่ เยาะเย้ย คำไหนเป็นคำที่เหยียดหยาม คำไหนเป็นคำที่ข่มขู่ คำไหนเป็นคำที่ เขาเรียกว่าตึงเครียดนะ ก็จะทำให้คนนั้น ไม่สบายใจ แต่ว่าถ้าหากว่าได้รับคำยกย่องชื่นชม ชื่นชม อะไรต่างๆอย่างเวลาที่ เราจะ เดินทาง รถเราสามารถบรรทุกได้สี่คนห้า ห้าคน เห็นเพื่อนมาก็เชิญเพื่อนขึ้น การเชิญเพื่อนขึ้นนั้น มันทำให้เพื่อนเกิดความ ชื่นชื่นใจขึ้นว่ามีคนยังมีคนเห็นเราอยู่ เขาก็เชิญเราขึ้นไป การเชิญขึ้นไปนั้นไม่ใช่ว่ามึงขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะกูไม่ให้มันไปแล้ว ถ้าพูดอย่างนี้มันก็เหยียดหยาม เขาเรียกว่าใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแนะนำว่าพวกเราที่เกิดมาเป็นคนนี้ อย่าได้ประมาท หลวงพ่อไปอยู่กับหลวงปู่มั่น บอกท่านว่าจะมาเป็นลูกศิษย์ท่าน ขอ ขอมาถวายตัวถวายชีวิต อะไรสุดแล้วแต่หลวงปู่จะใช้งาน เออก็ดีเหมือนกัน ท่านว่าอย่างนั้น การที่จะมา อยู่ใช้งานนี่ มันก็ต้องรู้จักใจกัน ไม่ใช่ว่าจะต้องไปงอนให้ให้ทำ เช่นนี้ ท่านก็บอกว่าดี ดีมาก ได้เห็นหน้า เห็นหน้าหลวงพ่อยิ้มแย้มแจ่มใส โดยมาก หลวงพ่อจะไม่ค่อยทำ โหดเหี้ยมเท่าไร ที่จะไปทำให้คนตื่นตกใจ ต้องการอยากจะให้คนมีความสุข อย่างเวลาที่ เขาปั้นรูปพระพุทธรูป พระพุทธรูปนั้นแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนปั้นก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูทำไม หลวงพ่อก็ถาม เขาบอกว่าดูว่าพระองค์ยิ้มหรือเปล่าแน่ ยิ้มหรือยังบอกว่ายัง ยังก็แซมยิ้มหรือยังยิ้มแล้ว ใช้ได้ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น <coughs> จิตใจของคนเรานี่จึงมีความสำคัญ เมื่อจิตใจ มีความชื่นบานแล้ว การจะสอนแนะนำบุคคลผู้อื่นก็ชื่นบานตามไปด้วย ธรรมปิติสุขังเสติ นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงไว้ เมื่อเรายินดีในธรรมเราก็สบายใจด้วยแปลว่าอย่างนั้น ธรรมปิติสุขังเสติ การที่ เรามีความสุขในการในธรรมะนี้ ใครๆก็ต้องรู้ว่าถ้าถ้าหากว่า ทำขึ้นมาเองเห็นเองรู้เองแล้วมันจะซาบซึ้งมาก ลองดู เปรียบไหมก็ว่าเรามีเห็นเพชรเม็ดหนึ่ง ตั้งอยู่ข้างหน้า เพชรเม็ดนั้น มันเป็นของคนอื่นก็เอามาวางไว้ เราก็ไม่ได้ดีใจเท่าไหร่ ก็เห็นว่าเอองามดีงามดี แต่ว่าถ้าเป็นของเราแล้วมันไม่ใช่งามดีเฉยๆมันซาบซึ้งกว่านั้น ฉันใดก็ดี เวลาที่เราทำสมาธิจิตมันรวม จิตรวมนี่จะเรียกว่า อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว มันเหลือแต่พุทโธ เขาเรียกว่าจิตเป็นหนึ่ง พอจิตเป็นหนึ่งได้แล้วเนี่ย มันก็เกิดได้ความเยือกเย็น ความเยือกเย็น ความเอิบอิ่ม ความซาบซึ้ง ความ ประทับใจ อันนี้เกิดขึ้นมา มันจะเกิดขึ้นมาพร้อมกัน พอเวลาที่ เรากำจัดอารมณ์ได้แล้ว มันก็จะเป็นเช่นนั้น พอมันเป็นเช่นนั้นแล้ว ตัวของเรานี่ น้ำหนักแต่ก่อนของเรามีหกสิบกิโล อะไรอย่างเงี้ย หกสิบเจ็ดสิบกิโล ก็น้ำหนักเท่าเก่า แต่ว่า มันเอิบอิ่มมากกว่าเก่าเยอะทีเดียว ความเอิบอิ่มเหล่านี้มันจะกลายเป็นบุญ จะกลายเป็นวาสนา จะกลายเป็นบารมี ทำไมจะกลายเป็นบุญได้ เพราะว่าความเอิบอิ่มที่เราได้ทำลงไป จะบริจาคเล็กๆน้อยๆหรือบริจาคมากก็สุดแล้วแต่ศรัทธาที่จะมีขึ้น ก็จะเกิดความเอิบอิ่มขึ้นมา ความเอิบอิ่มที่ได้จากสมาธินี่ จะเป็นความเอิบอิ่มที่ถาวร ไม่ใช่เอิบอิ่มเฉพาะหน้า มีหลายคน มาบอกหลวงพ่อว่า ว่าวันนี้ผมนั่งสมาธิตัวเบาลอยเลย สบายจริง หลวงพ่อก็บอกว่านั่นแหละเขาเรียกว่าฌาน สบายมากขึ้นฌานมันก็ขยับจากฌานหนึ่งไปหาฌานสอง ฌานสองก็ สบายยิ่งขึ้นไปหาฌานสาม สบายมากขึ้นไปก็ไปหาฌานสี่ ก็ไปจบกับ พระฌานก็มีสี่เท่านั้น แล้วก็ยังมีฌานเขาเรียกว่าอรูปฌาน อรูปฌานเนี่ยสัตว์ทำให้ ผู้ที่ทำสมาธิเนี่ย เหมือนไม่มีตัวตน มีเหมือนกันเรานั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงก็มี แต่ว่า ถ้าเป็นฌานที่สี่ มันจะซาบซึ้งผิดกัน อยู่ โยมทั้งหลายก็พิจารณาดูก็แล้วกัน วันนี้เราทำได้กำไร ทำงานได้กำไรไป ห้าพันบาท โอ้ดีมาก วันพรุ่งนี้ได้กำไรอีก แปดพัน บาท มันก็ดีใจขึ้นมากกว่า มาวันนี้อีกได้กำไรอีกห้าล้านบาท โอ้ โชคมาแล้วงั้น แล้วก็ทำให้ ชื่นใจ เกิดความเอิบอิ่ม ความประทับใจ ความซาบซึ้ง ความเอิบอิ่ม ความประทับใจ ความมีเมตตาสี่ประการที่จะเกิดขึ้น ในใจของเราแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อใครได้มาเรียนสมาธิ แล้วก็จะรู้ เพราะว่า ผู้จะมา เรียนสมาธินี่จะเรียนไปเป็นครูสอนผู้คนอื่นได้ด้วยเนี่ย ตัวเองต้องได้รับความสุขอันนี้ก่อน ได้รับความสุขที่ได้จากสมาธิที่เราทำนี่ พอได้แล้วเนี่ย ไม่อยากจะไปอวด ความจริงเนี่ย ท่านก็ไม่ให้อวด แต่ว่า คนที่ได้นั้นอยากจะไปอวด อวดใคร มานึกในใจว่าเราจะไปอวดใครดี ตกลงไปอวดอาจารย์ดีกว่า ใครเป็นอาจารย์เราก็บอกว่าแม้วันนี้ สบายจริงๆ ดื่มด่ำจริงๆ อาจารย์ก็ชอบใจ ว่าลูกศิษย์ได้ทำสมาธิได้ดีขึ้นแล้ว แล้วก็พวกโยมทั้งหลาย คนอื่นดีใจก็ก็ดีใจแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเป็นอาจารย์แล้วก็ต้องเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปถึง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ก็จะดีใจว่าลูกศิษย์เรา ได้สมาธิแล้ว เพราะการได้สมาธินั้น ไม่ใช่ว่า เราจะจับเอาช่วยเอาไปให้ มันเกิดขึ้นมาเองขึ้นมาในจิตใจ การที่เรา จะได้ของต่างๆขึ้นมานี่ ก็ต้องมีเหตุผล ได้แล้วอยู่เลยนั่นเป็นของเราจริง ได้แล้วหายไป ไม่จริง มันได้ของปลอม เพราะว่า เขาอยากจะเขามีความ ประทับใจเราเขาอยากจะ ตอบแทนบุญคุณตอบแทนยังไง บอกว่า เพชรเม็ดนี้มันราคามันแพง ราคามันเป็นล้าน เอาให้ คนรับก็ดีใจ ทำไมถึงดีใจบอกว่าโอ้เพชรนี่มันราคาล้าน เขายังให้เราได้ แต่ว่า ถ้าเรา มีเพชรนั้น อยู่ที่ตัวของเรามากมากขึ้น นอกจากที่ จะได้มาจากการซื้อขายแล้ว ที่จะมาเป็นของตนแล้วก็ เราก็มีโอกาสหาเองได้ หลวงพ่อไปอยู่ที่บ่อเพชรมาหลายสิบปี คือไปอยู่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีคือว่า อำเภอ อะไรบางกะจะ หรือว่าเป็นตำบลบางกะจะนี่แหละ แล้วเขาก็ไปขุด จึงรู้ได้ว่า ไอ้การไปขุดเพชรบางทีขุดทั้งวัน วันนี้ได้อะไรถามคนไปขุดวันนี้ไม่ได้เลย บางคนไปทำหลวงพ่อก็ไปทำโอ้ พอเอาเสียมขุดลงไปก็เจอเลย ก็สุดแล้วแต่ จะได้ง่าย ยากกว่ากัน เพราะฉะนั้น การที่แสวงหา สิ่งที่มีค่า ก็เท่ากันกับว่า แสวงหาสมบัติ ที่จะมา ใช้ จ่ายตามที่เราต้องการ เมื่อมาทำสมาธิ โดยมากมันจะมีอารมณ์ พอคนเราพอหลับตื่นขึ้นมาแล้วนี่อารมณ์มันก็มาแล้ว ถ้าหากว่า จิตของเราเป็นสมาธิแล้ว ถึงยังไงก็ จะมาว่าเท่าไรเราก็ไม่โกรธ เราก็ไม่เคือง ยินดีซะอีกว่าไปก็แล้วกัน ดีมาก ว่าจะว่าฉันยังไงก็ว่าได้ ก็เพราะว่า เรา อยู่เหนือความ เหนืออารมณ์ไล่อารมณ์ไปได้แล้ว อารมณ์นั้น สามารถที่จะ ทำให้คนแตกแยกกันโดยไม่รู้ตัว แล้วก็บางคนก็ นิดเดียวเท่านั้นมีอารมณ์นิดเดียวเท่านั้น ก็ทำให้ทำอารมณ์นั้นให้เป็น เรื่องใหญ่โตเกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้น เป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นพรรคเป็นพวก อันนี้ก็ทำให้ เสียหาย แต่ถ้าเมื่อเกิดอารมณ์ดีเรียกว่าอารมณ์รักใคร่ดี นี่ก็เกิดขึ้นจากสมาธิที่ได้กลั่นกรองแล้วทำให้เราได้ ความสุขอันนี้เราก็นึกถึง นึกถึงใครเป็นก่อน นึกถึงอาจารย์ผู้ที่สอนเราให้เราได้ เมื่อหลวงพ่อได้สมาธิอายุสิบสองขวบ หลวงพ่อมี เกวียนอยู่เล่มหนึ่ง โยมก็ให้ดูแลวัววัวมีสองตัว ตัวหนึ่งชื่อไอ้ไหมตัวหนึ่งชื่อไอ้ ไอ้ดำไอ้ดำกับไอ้ไหม สองตัว เราก็ถือว่า เป็นพาหนะ โยมให้ว่างั้นไปไป ไปรับจ้างทุกครั้งทุกครั้ง ไปรับจ้าง แล้วว่าอะไรที่มันหายากที่สุดที่ลำบากที่สุด แล้วก็อร่อยที่สุด เราอยากจะให้อาจารย์เราได้ฉัน มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาไป เอาเกวียนไปบรรทุกไม้ โยมเขาเผาถ่านที่ที่วัดเผาถ่านขาย ก็บรรทุกไม้มาหลวงพ่อบอกว่าไม่เอาอะไรแล้วขอ ขอเที่ยวละสิบสองสตางค์ เที่ยวละสิบห้าสตางค์ อย่างมากก็เที่ยวละยี่สิบห้าสตางค์ พอเวลาที่เสร็จแล้ว หลวงพ่อได้เวลาก็ไปขน พอไปขนไม้ พอขนไม้เทไม้ออกก็ถามว่ายี่สิบห้าสตางค์อยู่ไหนก็ โยมเขาก็ให้ ให้แล้วรีบไปซื้ออะไร ซื้อน้ำมันเน็ต น้ำมันเน็ตแต่ก่อนนะขวดถึงห้าสตางค์นี่มันแพงมากนะ แหม ยังไม่ได้กินข้าว ไป ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยรีบไปซื้อน้ำมันเน็ตไปถวายอาจารย์ก่อน อาจารย์นี่แต่ก่อนเราไม่เคยได้สมาธิเดี๋ยวนี้เราได้สมาธิ เราขอบใจอาจารย์ไม่รู้จะขอบใจยังไงดีแล้ว ได้น้ำมันเน็ตไปถวายท่าน ท่านก็บอกว่าถามว่า ไปเอาน้ำมันเน็ตมาที่ไหน มันแพงจะตาย หลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกท่านบอกว่า ไม่แพงหรอก อาจารย์ให้ความดีให้สมาธิแก่ผมเนี่ยแพงกว่า ผมทำเท่านี้ถือว่านิดน้อยจริงๆเออสมัยแกคิดได้ อายุสิบสองปีคิดได้จะทดแทนบุญคุณอาจารย์แล้ว เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอะไรจะเป็นดีไปกว่าอาจารย์สอนสมาธิก็หายากแล้ว เพราะเวลานี้เราก็มีครูสอนสมาธิเยอะ เลยกลายเป็นสำนักเรียน เรียนสมาธิ พอได้เรียนสมาธิมากเข้าก็ สอนคนอื่นได้มันก็มาเป็นคณะใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้คณะการสอนสมาธินี้รุ่งเรือง วันนี้พูดเท่านี้แล้วนะ โยมคงจะมีน้ำมันเน็ตแล้วมัน น้ำมันเน็ตมันหมดข่าวไปแล้วเขาไม่เอาแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นเป๊ปซี่โคลาไปแล้ว ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทั้ง สุขกายสบายใจ ทำให้ ประสบผลสำเร็จ งานสมประสงค์ทุกๆคนเทอญ